สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกท่านครับ FC แฟนคลับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลังรักพลังเงียบครับพี่น้องครับ ช่วงนี้หายหน้าหายตาครับบ่ค่อยมีคลิปลงปานใดครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่าเสียงยังไม่ค่อยดีนะครับ เสียงหายมาเป็นเดือนแล้วพี่น้องครับ ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะครับ ก็เลยบ่ได้มาบอกเล่าข่าวอิหยังให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบเนาะนะครับสำหรับมื้อนี้ก็พอมีเสียงแหน่จักหน่อยก็เลยสิมาเว้ามาคุยมาจากับพ่อแม่พี่น้อง มาแจ้งข่าวพี่น้องอ่าเป็นข่าวดีเนาะข่าวดีข่าวดีพี่น้องนะครับ ข่าวดีสำหรับพ่อแม่ FC ที่อยากจะไปเจอลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับอ่าไปเจออยู่ไสพี่น้องเอ๊ะมื้อนี้นะครับ คลิปนี้ผมสิมาเล่าเรื่องเล่าข่าวที่พ่อแม่พี่น้องคิดว่าน่าอยากน่าจะอยากรู้นะครับ อยากทราบว่าจะไปหาลูกสาวได้ที่ไหน ลูกสาวมีงานอะไรที่ไหนตรงไหนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีงานเนาะจะไปเซอร์ไพรส์ตามโรงหนังกับช่วงนี้ก็เหมือนจะบ่บ่มีแล้วพี่น้องนะครับบ่มีแล้วเว้นแต่ว่า จะแบบแถวๆบ้านลูกสาวเนาะนะครับ หรือแบบงานที่แบบจำเป็นจำเป็นที่มันอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยนะครับ งานพิเศษที่บอสโจให้ไปนะครับ ถ้าจะเป็นแบบไปเซอร์ไพรส์เป็นกิจจลักษณะในช่วงนี้นะจะบ่มีแล้วนะเพราะว่าใกล้เวลาที่จะซ้อมซ้อมวงแล้วนะครับ เพราะว่าจะเปิดฤดูกาลในเดือนหน้าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวนี้นะครับเป็นข่าวในเรื่องของอุ๋งอิ๋งจะเตะบอลพี่น้อง ลูกสาว ลูกสาวเขาสิไปเตะบอลพี่น้อง อืมอุ๋งอิ๋งสิไปเตะบอลครับลองคิดเบิ่งครับอุ๋งอิ๋งไปเตะบอลเพิ่นสิเอาแฮงไสล่ะพี่น้องไปเตะบอลเนาะนะครับอ่าอันนี้ก็บ่ต้องตกใจดอกพี่น้องนะครับมันเป็นฟุตบอลการกุศลเนาะก็สิคล้ายๆกับรอบที่แล้วที่อ่านางเอกอ๋อมแอ๋มไปแล้วก็มีลูกสาวเข้าไปร่วมแจมร้องเพลงนะครับในสนามนะครับคล้ายๆกับงานนั่นแหละแต่คราวแต่คราวนี้น่าจะแตกต่างกันตรงที่ อันนั้นมันเป็นสนามหญ้าเทียมเนาะมันไม่ใช่สนามใหญ่นะครับแต่คราวนี้น่าจะเป็นสนามใหญ่ครับ คือเป็นสนามฟุตบอล สิบเอ็ด คนนะพี่น้องนะครับ เพราะว่าครั้งเนี้ยจะจัดขึ้นอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับ จังหวัดหนองบัวครับ ก็คือจัดอยู่ที่สนามสนามหนองบัวพิชยสเตเดียมครับ ก็น่าจะเป็นสนามเดียวกันกับสนามของสโมสรหนองบัวพิษนะครับ อืมหนองบัวพิษนะครับ อยู่ที่หนองบัวลำพูเนาะนะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เลยพี่น้อง ปลายเดือนเนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยครับ สิ้นเดือนสิงหาเนี่ยครับสามสิบเอ็ด สิงหาในวันสุดท้ายของเดือนเนี่ยนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ เริ่มแข่งขันในเวลา สิบหก นาฬิกานะครับ เป็นต้นไปนะครับ น่าจะมีฟุตบอลอยู่ประมาณ สอง คู่เนาะ ผู้ชายคู่หนึ่ง ผู้หญิงคู่หนึ่ง ล้วนแต่เป็น อ่า ศิลปินนะครับ ศิลปินนักร้องนะครับ อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับ อ่า ที่มีชื่อเสียงเนาะพี่น้องเนาะ ในโซนภาคอีสานหลักๆนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็โอ้ ยกตัวอย่างเนาะ ถ้าให้ผมเว้าก็สิเว้าบ่เบิดพี่น้อง เบิ่งพุ่นน่ะ เบิ่ง เนี่ยพี่น้อง อันนี้คือทีมเดียวเด้ครับ ที่พี่น้องเห็นนี่คือทีมเดียวเด้ครับ อืม บ่แม่นหลายทีมเด้ ทีมเดียวครับ ทีมเดียวนะครับ เนี่ย เนี่ย ที่เห็นนี่คือทีมเดียวนะครับ เนี่ยยาวๆนี่พี่น้อง <laughs> นะครับ ก็มีถ้าเป็นทีมนี้เนาะผู้ชายก็จะมีเต้าหยอง ก๊อตจิรพันธ์ สารสารศิลป์ ทีทีเล็กนะ เจมส์จตุรงค์ มอสคำหมากบิน เอ่อ เบนซ์เมืองเลย ออยแสงสิน ไอดินอภินันท์ โอมพรชนะ โอ้ อันนี้แค่ทีมเดียวนะพี่น้อง ยังมีอีกทีมหนึ่งนะครับ อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทีม เมื่อกี้เป็นทีมของศิลปินเนาะ นักร้องเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อีกทีมหนึ่งเป็นทีมผู้ชายก็จะเป็นทีมอินฟูครับ อินฟูนะครับ อินฟูมังกรอีสานนะครับ ก็จะนำทีมโดยคนแรกเลยประธานห้างพี่น้อง <laughs> ประธานห้างหนุ่มโจวาสัน เออ บอสโจพี่น้อง บอสโจก็สิเตะรอบนี้นะครับ เออ ผู้ใดอยากเห็นบอสโจเตะบอลนะครับ ไปเด้อพี่น้อง ไปร่วมงานได้ครับ ต้นฮักครับปอบดำแล้วบักตวนบักตวนนะครับ บักตวนกับมาพี่น้อง ทีมเดียวกันครับ ฝ้ายเมฆะ ตั้มหำตรงนะครับ ซองดูฮี เซียเล่ก็มาพี่น้อง เฮียหมูหยอง มอสกาฬสินธุ์ ทนายเก่ง น้าต้อม อ่า มหาสมปอง เสียงเพลวนะครับ จานปอง สาธิตตายต่ำ โอ้ หลายพี่น้องนะครับ ทิดแอมไม่ใช่ครับ อืม อันนี้คือทีมผู้ชายเนาะนะครับ ส่วนทีมผู้หญิงนี่มาถึงทีมของอุ๋งอิ๋งแล้วครับ มาดูครับว่าเพื่อนร่วมทีมของอุ๋งอิ๋งมีใครบ้างนะครับ เออ แล้วอุ๋งอิ๋งสิได้อยู่ตำแหน่งไหน สิได้เตะจังหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ นะ อุ๋งอิ๋งอยู่ในทีมผู้หญิงก็คือทีมสายมูครับ ชื่อทีม ชื่อทีมสายมูยูไนเต็ด เออ อันนี้ก็ทีมอีหลาด้วยครับ ทีมอีหลานะครับ มีหนึ่งเลยนำทีมคือเบลนิพาดา เอ นะครับ เบลนิพาดาสองก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ลูกสาวเขาอยู่ทีมกับพี่เบลเนาะนะครับอ่าแล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นบิวพรประภานะครับหลายคนก็น่าจะรู้เนาะลูกสาวเอาเพลงเพิ่นมาร้องอยู่บ่อยๆนะครับ แคทอาริยานี่นักร้องล้วนๆเลยพี่น้อง แล้วก็มิวออนพัสยานะครับน้ำเตยไทดอนมิวสิกนะครับมัสซีสุนิสาบอลลูนสตาร์ขนมผิงชลินลัตน์นะครับมิ่งขวัญสแบงบินบุ๋มกนกพร อะไรเนี่ยเอ่ยแดนมิวสิกเอ้ยแดนมัสซีนะครับแก้มแดนมัสซีนกธนพรหยกสุนิสาและอาลาแต นะครับอืมมีมีอาลาแตด้วยนะครับ ส่วนทีมผู้หญิงอีกทีมหนึ่งก็เป็นทีมหงดำ เอฟ ซี นะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็น เฟิร์นกัญญารัตน์นะครับกัปตันทีมนะครับสองก็คือออมแอมครับนางเอกออมแอมอีแววนี่แหละอีแววอยู่คนละทีมกับกับน้องในรอบนี้นะครับองค์อิง กับอีแววอยู่คนละทีมครับ อ่าแล้วก็มีก้อยชลินีแจ๋มพลอยไพลินนะครับพาวพัทรวดีนะครับ อ่า พัทราวดีนะเออเฟื่องฟ้าวราพรโฟมดธัญชนกนะครับหญิงการ การกนก อีกหลายคนนะพี่น้องนะครับ แต่ว่าผู้หญิงก็บ่หลายทอผู้ชายครับผู้ชายโอ้ผู้ชายนักร้องหลายแฮงนะครับมันจัดได้ก็สามทีมอะพี่น้อง <laughs> ผู้ชายผู้ชายทีมเดียวนี่จัดได้สามทีมก็มีสามสิบกว่าคนนะพี่น้อง นะครับเพราะนั้นฟุตบอลน่าจะมีแค่สองคู่เนาะเขาน่าบ่แน่ใจว่าเขาจะเตะแบบ เหมือนเวลาเวลาของฟุตบอลปกติหรือเปล่าก็คือโดยปกติฟุตบอลเขาเตะครึ่งละสี่สิบห้านาทีเนาะแม่นบ่พี่น้องก็คือ เก้าสิบนาทีครับเก้าสิบนาทีเกมนึงเนาะจบเกมนึงสองครึ่งเนาะ นะครับแต่ว่า คิดว่าเขาน่าจะไม่เตะถึงสี่สิบห้านาทีหรอกนะครับครึ่งนึงอ่ะเต็มที่ผมว่านะสักสามสิบนาทียี่สิบห้านาทีนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะใช้เวลาไม่นานนะ เขาจะมีมอบรางวัลรางวัล สองสาม ทุ่มก็น่าจะจบเลยพี่น้องนะครับ แล้วก็งานนี้นะครับเป็นงานการกุศลเนาะนะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี คนใดที่อยากจะไปให้กำลังใจลูกสาวหรืออยากจะไปชมศิลปินท่านอื่นๆเนาะนะครับไปให้กำลังใจไปร่วมทำบุญก็ น่าจะไปเข้าที่ไป มีบัตรเข้างานนะครับมีบัตรเข้างานบัตรเข้าสนามราคาหนึ่งร้อยนะครับ ร้อยเดียวครับบัตรเข้าสนามร้อยเดียวถือว่าเป็นการทำบุญเนาะไปร่วมสนุกไปร่วมเชียร์ศิลปินในดวงใจนะครับอ่า อยากไปเชียร์ผู้ใดก็ไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับแต่ถ้าผมไปกับอุ๋งอิงอุ๋งอิงเต็มร้อยแล้วครับอ่าเพราะนั่นก็ ไปเจอกันครับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นวันหยุดเนาะนะครับถ้าผมไปก็ถามว่าอยากไปว่าส่วนตัวผมผมก็อยากไปเลยพี่น้อง นะครับแต่ถ้าเบิ่งระยะทางแล้วก็จากกรุงเทพไปหนองบัวเนี่ยก็หกร้อยเจ็ดร้อยโลอยู่ดีพี่น้อง <laughs> นะครับ ย่านกลับมาบ่ทันงานครับ ถ้าเป็นคืนวันเสาร์แลงวันเสาร์น่ะโอเคอยู่นะครับ ถ้ามันเป็นช่วงเย็นนะครับ เตะ สิบหกนาฬิกา ส่วนสิเสร็จก็พู้นสองทุ่มสามทุ่ม พู้นสิเดินทางกลับมา สองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่โอ้ แทบบ่ได้นอนนะพี่น้องนะครับแล้วไม่ใช่ตื่นเฮ็ดงานบ่ทันครับ อืม นั่นแหละ <laughs> ถ้าเกิดหนึ่งถ้าเกิดวันที่หนึ่งกันยาวันหยุดจั่งซี้เออสิคืออยู่ครับ ก็บ่แน่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งเวลาก่อนว่าเป็นตาได้ไปบ่นะครับ ใจผมก็อยากไปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็มาแจ้งข่าวข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้รับรู้รับทราบเนาะเพราะว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แถวแถวสนามอยู่แถวหนองบัวอุดรที่อยู่บ่ไกลกันนะครับก็อยากจะแวะไปให้กำลังใจลูกสาวนะครับก็เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมพี่น้องครับนะมีค่าบัตรเข้างานอยู่หนึ่งร้อยนะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนร่วมทำบุญเนาะการกุศลเนาะพี่น้องเนาะอ่าขอเชิญร่วมงานฟุตบอลการกุศลนะครับ อันนี้คนจัดบ่แน่ใจว่าผู้ใดจัดเนาะแต่คนที่โพสต์เนี่ยเป็นอ่ากฤษดากรอ่อนตาแสงก็คือเป็นเป็นนายห้างเนาะนายห้างของของนัทสุรศักดิ์นะพี่น้องนะครับนะค่ายอ่าอิหยังก็ล่ะแลนข่าวสารแลนด์น่ะพี่น้องเออตอนนี้เพิ่นเปลี่ยนชื่อค่ายเป็นอิหยังบ่แน่ใจแลนแลนคือกันนี่แหละนะครับอ่าที่เป็นหมู่กับบอสโจนั่นแหละเนี่ยเพิ่นเป็นคนโพสต์ครับอ่าอาจารย์แนทเอออาจารย์แนทอาจารย์แนทนะครับ ที่บอสโจเพิ่นมักเว้านะครับอืมนั่นแหละครับก็เป็นข่าวสารที่คิดว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่อยู่ละแวกนั้นนะครับ อยู่ใกล้ๆน่าจะบ่มีหมอลำบ่มีคอนเสิร์ตให้เบิ่งก็ไปเบิ่งลูกสาวเตะบอลนะพี่น้องเนาะบ่ได้เห็นง่ายๆเด้อุ๋งอิ๋งเตะบอลนะครับบ่ได้เห็นง่ายๆเด้ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิมีแรงแล่นได้จักนาที <laughs> นะครับสิได้ลงบ่นะครับนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถามว่าไปบ่ผมว่าไปแท้ๆแหละพี่น้อง ไปร่วมงานเนาะไปร่วมงานในฐานะศิลปิน ไปร่วมงานกับพี่ๆเนาะออกงานสังคมนะครับ ไปแท้แหละแต่ส่วนเพิ่นสิได้ลงเตะบ่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งสิเตะถูกบอลบ่นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> เนาะถือว่าไปให้กำลังใจลูกสาวนะครับ ก็มีข่าวสารเรื่องราวดีๆ ที่มาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสิมีข่าวสารเรื่องราวดีๆอีหยังมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องอีกก็สิมาเว้าสู่ฟังในคลิปต่อไปครับ ฝากกดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจนำเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้คอมเมนต์เข้ามาครับ ผู้ใดตั้งท่าว่าสิไปให้กำลังใจลูกสาวคอมเมนต์มาครับ สวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ